เลย ครูต้องปิด ครูต้องปิดอันเนี้ย ครูพิมพ์ในช่องแชทแล้วกันนะ
ใจครู
สองแสนห้านะครับ
อ่า
สองแสนห้า สองแสนห้าหารสอง
สองแสนห้าหารสอง
น้อยกว่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหรือเปล่า
น้อยกว่าหนึ่ง
น้อยกว่า น้อยกว่าฮะ
ร้อยพัน
เออน้อยกว่าอีก แสนสองหมื่นห้าพัน
เอาเอาเข้าไป
นี่ครั้งนี้เท่าไหร่แล้วครั้งที่สามใช่ไหม ต่อไป
ใช่ ครู
ครั้งที่ สี่ หารสองอีกเท่าไหร่แล้วจะตาถามเองเลยลูกถามเองเลยหารสองไปเรื่อย
เท่าไหร่
น้อยกว่าห้าหมื่นใช่ไหม
นี่หกหมื่น น้อยกว่าเท่าไหร่ดูตัวเลข
หกหมื่นสองพันห้าร้อย
หกพันสองพันห้าร้อย
บอกว่าน้อยกว่า น้อยกว่าหกหมื่นสองพันห้าร้อยใช่หรือเปล่า
ดังๆเออใช่เปล่าน้อยกว่าหกหมื่นสองพันห้าร้อยใช่เปล่า
ใช่ฮะ
ใช่อีกอ่า
แต่นั่นก็ถูก
ปรากฏคำตอบคือหนึ่ง
หารสองไปอีก
ใจเนี่ย
ถามอีกน้อยกว่าสามแสน
น้อยกว่าครู
น้อยกว่าอีกสามหนึ่งสองห้า
ตอบได้ยัง
ตัด ตัดขั้นตอนเลยแล้วกันเสียเวลา <laughs> เธอถามอย่างเงี้ยหารสองไปเรื่อยๆแล้วครั้งสุดท้ายเธอถามเขาว่ามันเป็นเลขคู่เลขคี่
ทายเลยทายเลย
มันจะได้คำตอบ แน่เพราะฉะนั้น คนแพ้ก็ต้องไปเหมาหมาล่าเลี้ยงครูด้วยนะ ก็อันนี้เป็นวิธีการคิดแบบมีเหตุผลนะเขาเรียกว่า
มันนึงครูพูดอยู่
half life ครึ่งชีวิตไปเรื่อยๆคือเราตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่ง มันเป็นการตัดส่วนที่ไม่ใช่ออกไปเขาเรียกวิธีการขจัดนะครับคือการ กำจัดทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่ง
โอ้ยังสวย
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้คำตอบภายในครั้งที่ยี่สิบ ครับ ก็
ขอดูหน่อยดิ
ตัดตอนเวลานะหารไปอีก เอาก็หารไปเรื่อยหารสองอีกใช่ไหมครับ
ครู
หารสองอีก
ไป ได้ไหม
หารสองอีก หารสองอีก
สอง
มันจะน้อยลงไปเรื่อยนะครับสุดท้ายเนี่ยมันจะไปถึงเลขของเรานะก็จะได้คำตอบนะครับ ก็ตัวอย่างเนี่ยเขาก็เริ่มที่น้อยกว่า ห้าพัน ใช่หรือเปล่า น้อยกว่า สามพัน ใช่หรือเปล่านะครับ น้อยกว่า หนึ่งพัน ใช่หรือเปล่าหารสองไป
ใช
น้อยกว่า ห้าร้อย
่
ใช่หรือเปล่า สองร้อยห้าสิบ ใช่หรือเปล่า
แพ้โดนแหละ
ใช่
ถ้าไม่ใช่ก็มากกว่า สี่ร้อย ใช่หรือเปล่า ตัดไปเรื่อยๆครับสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ แล้วบอก
เป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ
ไม่ได้ ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
สุดท้ายเนี่ยก็ได้คำตอบนั่นเอง ลองไปทำดูนะจ๊ะ
แพ้มันไม่มีนะ
ครูผมขอบ้างดิครูผม
มี double แพ้
ก็
ขอบ้างผมขอบ้าง
เป็นใบงานนี้แหละครับ
ไม่ไม่ต้องไม่มีใครเลย
เราก็ลองดูนะ ว่าเราตอบถูกภายในกี่คำถามนะครับ แล้วมีวิธีการตั้งคำถามอย่างไรแน่นอน ใช้วิธีการตั้งคำถามแบบขจัดทีละครึ่งนะครับ ทีละครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่บังเอิญถ้าเกิดเขาตอบมากกว่า เราก็ขยับครึ่งบนแทน แล้วก็หั่นครึ่งอีก แต่ถ้าเกิดเขาตอบน้อยกว่า เราก็ขยับครึ่งล่างแล้วหั่นครึ่ง หารไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นไปได้นะ ทายเลขหลักล้านถูกใน
ห้าม
ยี่สิบ คำถาม ไม่ได้ใช้พลังงานบางอย่างด้วยนะครับ แต่ใช้ตรรกะและเหตุผลนั่นเอง
มีใครอยากรู้คำตอบบ้าง
อืม
โห
ก็
เอา
เรารู้เราอยากรู้
ห้าร้อยเหรอ
เนื้อหาวันนี้ก็ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ
ผิด ไม่ใช่ห้าร้อย
อ่าสบายสบาย เดี๋ยวครูขอพักเบรกแป๊บนะครับ เพราะว่าดูดูว่าคุณครูเสร็จยัง
เอ็งมีใครรู้บ้างคำตอบคืออะไร
ถามแล้วดิเบเอ้ย
การคาดการณ์ผลลัพธ์
รู้
คำตอบคืออะไร
สองร้อย
รู้
ฮะ
ห้าสิบ
รู้ไหมคำตอบคืออะไร
รู้ รู้ รู้
ไม่รู้
คำตอบคือ
รู้
คือ
ห้าร้อย
ผิด
ห้าร้อยก็ตอบไปแล้ว
ผิด
เออ สองร้อยห้าสิบปะ
บอกมาทีละคนก็ได้
ห้าร้อย
ถูกไม่ทีละคนหรอก
ผิด
ห้าร้อย
เฮ้ยเขา
ห้าร้อยเยอะไป
โม ตอบตอบสองร้อยห้าสิบ
น้อยกว่าห้าร้อยใช่หรือไม่
ใช่น้อยกว่าห้าร้อย
สองร้อยห้าสิบแน่
น้อยกว่าสิบใช่หรือไม่
อ่ะโอเค ปัญหาของป .สี่ ก็จบแล้วนะครับ ในเวลาเรียนของเราแล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าเราอะเปิดหนังสือกันอยู่หรือเปล่านะครับอ่าครูเอาหนังสือมานะลองดูนะครับ
ไม่ได้เปิดกูลืมเอามา
ก็เนื้อหาที่สอนเนี่ย ก็ก็อยู่ตามหนังสือเลยนะครับ
เออค่ะ
ทีนี้ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันน่ะเขาบอกว่าในชีวิตจริงเราอะ เจอปัญหาโคตรเยอะ
วินะ
นะ ตื่นมาก็เจอปัญหาแล้วใช่ไหมบางที เสียงดังรบกวนบางทีไฟดับบางทีแม่ปลุกแม่ปลุกนี่ถือเป็นปัญหาชีวิตไหม เป็นไหมครับแม่ปลุก
ใช่
ใช่อ่ะ <laughs> ปัญหาคือเราหรือปัญหาคือแม่เนี่ย
แน่
ปัญหาคือแม่ แม่ปลุกดีแล้วนะครับวันหนึ่งเนี่ยไม่มีใครปลุกเนี่ยจะคิดถึงท่านนะครับ ครูเองก็ไม่ได้อยู่กับแม่แล้วนะก็ใช้นาฬิกาปลุกแทนนะครับ การดำเนินการในชีวิตเราเนี่ยมันจะเจอปัญหาหลายอย่างเลยนะครับแม้แต่การนั่งรถเมล์ก็มีปัญหาป้ายรถเมล์ก็มีปัญหา
อืม
ในโรงเรียนก็มีปัญหาในที่ทำงานคุณพ่อคุณแม่ก็เจอปัญหาแต่ครูมั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่พวกเราเนี่ยเจอปัญหาที่ทำงานหนักแค่ไหนก็ตามพอมาถึงบ้านเนี่ยมาเจอเราเนี่ย เขาเก็บปัญหานั้นไว้ครับ เพราะเขาถือว่าปัญหานั้นเนี่ยต้องไม่มาถึงลูกพ่อแม่ต้องแก้ ในฐานะที่เป็นพ่อแม่เนี่ยต้องแก้ปัญหาของผู้ใหญ่ได้นะเพราะฉะนั้นปัญหาของเราเนี่ยมันน้อยเหลือเกินแค่เรียนเองนะดังนั้นตั้งใจเรียนมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราทำได้นะง่ายนะครับ ง่ายหรือเปล่าว่า มีจุดจอด
ไปปิดไหม
ตัวอย่างเช่น เส้นทางการเดินรถในภาพเลยนะครับ ในหนังสือนะ รถบัสคันนี้จะไปถึงปลายทางตรงนี้นะครับ มันมีสามเส้นทาง ไปข้างบนก็ได้ นี่ ไปข้างล่างก็ได้ นี่ หรือว่าจะไปตรงนี้ก็ได้ มันก็เหมือนชีวิตเราแหละครับ ทำไงให้มันไปถึงปลายทาง อยู่ที่ว่าปลายทางของเราคืออะไร สมมุติว่าปลายทางของเราตรงนี้คือการ ทำงาน สมมุตินะ ทำงาน ล้างก่อน ล้างก่อน ปลายทางคือการทำงาน ตรงนี้คือปหกใช่ไหม ตรงนี้คือปหกครูอธิบายง่ายๆหนังสือไปอ่านต่อเองได้นะ ตรงนี้คือปหกปัจจุบันนะ ปจบคือปัจจุบันนะครับปหก ตรงนี้คือวัยทำงานและ work งานนะครับ ทำไงเราถึงไปทำงานได้ล่ะ ส่วนมากก็ต้องการวุฒิปริญญาตรีใช่ไหม แน่นอนครับ เรียนจบปหก ทำยังไงให้ไปทำงานได้ ขอถามใครสักคนดีกว่า คนนั้นก็คือ คุยกันหน่อยเรียนสดทั้งทีนี่นะ
ใครครูเขาใคร
ใครดีวะ ใครดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน เอานี่เลย ไอเนี่ย อะไรวะเนี่ย คุณสมชาย ธนลักษณ์สมบัติ ธนลักษณ์สมบัติลูก เปิดไมค์หน่อยลูก
ครับครู
ถามว่าเราอยู่ปหกอ่ะ เราจะไปทำงานอ่ะเราต้องผ่านอะไรบ้าง
ว่า
ถึงจะไปถึงตรงนั้นได้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอา
เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูคิดก่อน
เปิดแล้ว เปิดแล้ว ต้อง ต้องไงต่อครับ ถึงจะไปถึงวัยทำงานได้ หาเงินได้ ต้องทำไงก่อน
เรียนก่อน
เรียนมัธยมก่อน แล้วไงต่อ อ่า มัธยม ไปมัธยมแล้วไงต่อ
มัธยมแล้วก็ไปหาวิทยาวิทยาลัย
เรียนมัธยมแล้วไงต่อ ทำงานได้เลยเปล่า
ยังครู
แล้วไงต่ออ่ะ สอบเข้าอะไร
อ๋อสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อ่า มหาวิทยาลัยนะครับ จะเป็นราชภัฏหรือมหาวิทยาลัย เลยก็ได้ ราชภัฏนี่จะเมื่อก่อนเรียกวิทยาลัยครูนะครับ แต่ว่าถ้ามหาวิทยาลัยเลยก็จะเป็นมีหลายสาขาวิชานะครับ เป็นต้น แล้วก็ค่อยไปสมัครงานใช่ไหมครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องเรียนตรงกับที่เราอยากทำงานด้วย
ใช่
ถ้าเราอยากเป็นพยาบาลเราไปเรียนครูมันก็คงเป็นไม่ได้ หรือถ้าเราอยากเป็นครูเราไปเรียนหมอมันก็จะเป็นไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องเรียนตรงสาขาจะมาเรียนให้ตรง แล้วก็เข้าสู่วัยทำงาน สมมุติเอาใหม่ครูบอกว่าเส้นทางที่สอง ไม่เรียนมัธยมอ่ะ มันไปมหาลัยได้ไหม ถามใครดี ถามไอ้ภูมิพัฒน์แล้วกัน ภูมิพัฒน์ผมยาวเลย อ่า
ดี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 
ถามหน่อยถามหน่อยเรียนสด สมมติไม่เรียนมัธยมอ่ะเราไปมหาลัยได้ไหมลูก
คำถามหนูแล้วครู
อะไรนะครับ
เราไม่เรียนมัธยมอ่ะ เราไม่เลือกเส้นทางมัธยมอ่ะ เราเข้ามหาลัยได้ไหม
ไม่ได้อะ
แน่ใจเหรอว่าไม่ได้ อ่า
ได้ดี
อ่า สมมุติว่าเราไม่เรียนมัธยมนะ เราไปเรียนแบบนี้ได้ครับ กศน.รู้จักไหม
รู้จักการ
รู้จัก
เออ
ศึก
การ
มี
ไม่รู้ครู
ศึกษานอก
พี่พัฒน์เนี่ยเขาจะไปเรียนกศน.พี่พัฒน์ที่
การศึกษานอกอะไรสักอย่าง
เพิ่งเรียนจบไปเนี่ย พี่พัฒน์ที่เขาสวยๆเนี่ย เขาบอกกศน.คือการศึกษานอกระบบ หมายถึงเรียนภาคค่ำ เขาอาจจะมีงานประจำหรือว่าต้องมีภาระระหว่างวันเข้าโรงเรียนปกติไม่ได้ เขามาเรียนตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์ได้ เรียนกศน.จบก็เข้ามหาลัยได้เหมือนกันนะครับ เส้นทางที่สอง เอาไหม เส้นทางที่สาม เอาเส้นทางของไอ้ฟรองก์เลย เนนฟรองก์
นองการตัดน้ำ
เนนฟรองก์ของเราเพื่อนเรานะครับ ที่บวชเป็นเนนอยู่วัดอรุณ ถ้าเขาไม่เรียนมัธยมอ่ะ เพราะเขาเป็นพระถูกไหม เขาอยู่กับพระอาจารย์อยู่วัดอ่ะ
ได้ครู
เขาจะเรียนมหาลัยได้ไหมครับ
ได้นะ
ฟ้องตอนนี้ฟ้องเอาสถานการณ์จริงเลยเนี่ย ฟ้องเนี่ยไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์หรอก เพราะพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้ใช้โทรศัพท์ พระอาจารย์ยึดโทรศัพท์ไว้ แล้วฟ้องจะเรียนมหาลัยได้ไหมเนี่ย
อืม
ได้นะครับ
น่าจะได้
ได้ครูได้
ครู
ได้ ถึงเป็นพระไม่ต้องสึกก็สามารถเรียนมหา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โรงเรียนพระปริยัติของพระได้ ให้วุฒิมหกเหมือนกัน ดังนั้นพวกเนนเขาก็เรียนเหมือนเรานั่นแหละ แต่เขาเป็นเนนเป็นพระ แต่เขาเรียนได้วุฒิเหมือนกัน สุดท้ายแล้วพอเขาสึกออกมา เขาก็ไปต่อมหาลัยได้ เพราะฉะนั้นเส้นทางชีวิตมันมีหลาก